สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเห็นต้นคลิปแล้วใช่ไหมคะว่าศีรษะนี้หัวนี้นะคะ เราได้ผสมทรีทเมนต์ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ ทางบริษัทเขาบอกว่าสามารถผสมลงไปในสีได้นะคะ โดยที่ไม่ส่งผลต่อการทำงานของสีนะคะ มิ้นก็เลยได้โอกาสค่ะ มาลองให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นมิ้นขอพูดถึงทรีทเมนต์ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ สัมผัสแรกที่มิ้นได้นะคะ คือเป็นทรีทเมนต์ที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ข้นแบบข้นเลยค่อนข้างเนื้อนี่จะเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นครีมข้นๆเลยอ่ะ อืม อันนี้มิ้นก็บอกไม่ถูกนะ มันไม่ได้ครีมนุ่มๆเหลวๆเลยนะ เป็นครีมที่ข้นมาก แทบจะเป็นแบบ butter เลยอะ เป็นเนื้อแบบ butter ครีมเหนียวๆเลยนะคะทุกคน อ่า แล้วที่สำคัญกลิ่นตัวนี้นะคะ กลิ่นแบบหอมมาก หอมผู้ดีมากๆนะคะ กลิ่นของทรีทเมนต์ตัวนี้นะ หอมมากๆทุกคน อันนี้คือเป็นสิ่งแรก สองสิ่งแรกนะคะ ที่มิ้นสัมผัสได้ตอนเปิดกระปุกเลย คือเนื้อครีมเข้มข้นมากๆ แล้วก็สิ่งที่สองคือกลิ่นหอมแบบผู้ดีมากๆเลยค่ะ สองอย่างนี้เนาะ โอเค แต่ว่าวันนี้มิ้นจะลองเอามาผสมในสีดูนะคะ เขาบอกว่าเราสามารถผสมไปในสีได้ประมาณแบบหนึ่งช้อนชาอะไรประมาณนี้ มิ้นก็เลยกะกะเอาก็ใส่ไปในสีเลยเนาะ หลังจากเราใส่ไปในสีนี้เราก็ทำสีทำสีผมตามปกติของเราได้เลยนะคะ ว่าเรา จะลงยังไงไฮโดรเจนเท่าไหร่ขั้นตอนการทำงานแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เราลงไปได้เลยนะคะทำงานได้ปกติเลย โดยที่ไม่ขวางการทำงานนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่มิ้นสัมผัสได้นะคะ เวลาผสมทรีทเมนต์ตัวนี้ลงไปในสีแล้ว กลิ่นสีหรือว่ากลิ่นเคมีเนี่ย มันเบาลง อันนี้เบาลงกลิ่นเบาลงมากๆนะคะ แล้วก็ จากที่การถามลูกค้านะคะ อาการแสบหนังศีรษะก็ไม่มีเลย อันนี้มิ้นไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันเลยหรือเปล่านะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่แสบเลยนะคะ ลูกค้าได้มาลองทั้งสองคนนะคะ ได้ผสมไปทั้งสองหัวเลย อีกหัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆนะคะ อ่ะ ลูกค้าสองคนนี้มาทำพร้อมกัน ทั้งสองคนบอกว่าไม่แสบเหมือนกันนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะคะว่า คนหนึ่งทำสีสว่าง อีกคนหนึ่งทำสีเข้มดู เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะว่า ผมลูกค้ายังมีความเงาหรือเปล่าตามที่เขาเคลมเอาไว้นะคะ ว่าช่วยเรื่องความเงา เดี๋ยวเราไปดูตอนจบงานเลยดีกว่าเนาะ พร้อมจะดูผลลัพธ์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูผลลัพธ์กันเลยนะคะ กับสีผมสว่างก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของสีผมสว่างก่อนนะคะ เท่าที่มิ้นสัมผัสได้นะคะ คือผมเนี่ยจะหอมขึ้น มีความเงามากขึ้น แล้วก็นุ่มขึ้นนะคะ อันนี้ถือว่าตรงตามที่เขาเคลมไว้เลยนะคะว่าผมจะเงาขึ้น เห็นไหมคะ ความเงาจะชัดเจนมากๆเลย อันนี้ขนาดไม่ได้ใช้ไฟช่วยเลยนะ เป็นแสงธรรมชาติเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับศีรษะนี้นะคะ เป็นศีรษะที่ใช้สีเข้มนะคะ เป็นน้ำตาลเข้มเนาะ มาดูกันนะคะว่าความเงามันจะชัดเหมือนกับสีสว่างหรือเปล่านะคะ อยากจะบอกว่าสีเข้มเนี่ยความเงาชัดกว่าค่ะ ชัดกว่าสีสว่างอีกแบบสวยมากๆทุกคน อันนี้ขนาดใช้สียี่ห้อเดียวกันเบอร์ คนละเบอร์นะคะ แต่ว่าเป็นสีแบรนด์เดียวกันเนาะ แบบ อืม เงาขึ้นจริงๆค่ะ ตามที่เขาได้เคลมเอาไว้เลย เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้เนาะ มิ้นก็เลยเอาลองเอาผลิตภัณฑ์มาใช้มาทำให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นจริงตามที่โฆษณาหรือเปล่านะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มิ้นบอกว่ามันเงาขึ้นจริงค่ะ แล้วก็ผสมลงไปได้ในทิท ทรีทเมนต์ตัวนี้ผสมในสีได้จริงนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดี